ข้อมูล 4 จักรพรรดิเวทมนต์ผู้โหดร้ายที่แสวงหาโลกที่ไม่มีใครกดขี่หรือถูกกดขี่ อันที่จริงผมก็เคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยข้อมูลยังไม่เป็นที่เปิดเผยมากนักเลยได้แค่แนะนำตัวละคร แต่ตอนนี้ในเมื่อ The Movie เนี่ยก็มาแล้วข้อมูลก็มีมากขึ้นเลยจะมาทำคลิปข้อมูลตัวละครใหม่กันนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะรวมตัวร้ายหลักในเรื่องทั้ง 4 คนเลย ใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาใน The Movie ใครที่ยังไม่ได้ดูและกลัวการสปอยผมแนะนำให้ไปดูก่อนนะครับ ส่วนใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลย มาที่คนแรกครับผมสำหรับ Princia Funny Bunny จักรพรรดิเวทมนต์ลำดับที่ 11 ของอาณาจักรโคเวอร์ รูปร่างนะครับพรินเซียเนี่ยเป็นผู้หญิงรุ่นเจที่มักจะแสดงออกอย่างเย็นชาและเข้มงวด ผมของเธอเนี่ยจะยาวเป็นสีชมพูและมีดวงตาสีเขียว เธอเนี่ยจะสวมเครื่องแบบทหารสีขาวพร้อมกับหมวกของเจ้าหน้าที่ รองเท้ายาวสีดำและเข็มขัดคู่กับเสื้อดำที่มีเหรียญของจักรพรรดิเวทมนต์และควงดาบที่มีฝักสีแดงคาดอยู่ทางด้านซ้าย บุคลิกภายนอกเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่จริงจังและหยิ่งยโส เธอจะแสวงหาโลกที่ไม่มีใครถูกกดขี่ยังไงก็ตามภายใต้บุคลิกอันน่าสูงส่งของเธอเนี่ยก็คือนักรบผู้หิวกระหายในการต่อสู้ที่สนุกไปพร้อมกับการต่อสู้คล้ายกับเมเลโอเลโอนานะครับ ชีวประวัติพรินเซียเนี่ยเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถในด้านการต่อสู้ที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยในบรรดาจักรพรรดิเวทมนต์ผู้คนเนี่ยก็พากันเกรงกลัวเธอเพราะความแข็งแกร่งของเธอนั่นเอง ความสามารถในฐานะอดีตจักรพรรดิเวทมนต์และหนึ่งในอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรโคเวอร์แล้วเนี่ยพรินเซียเนี่ยมีพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลมากครับผมว่ากันว่าไม่มีใครเอาชนะเธอได้ในการต่อสู้เลยนะครับ ความเร็วที่มหาศาลพรินเซียเนี่ยมีความเร็วที่มหาศาลมาก มากพอที่จะเข้าปะทะและเหนือกว่าเมเลโอเลโอนาเลยล่ะครับ Master Hand to Hand แม้ว่าปกติแล้วเธอเนี่ยจะใช้ดาบและเวทมนต์ในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แต่ปรินเซียเนี่ยก็สามารถต่อสู้ด้วยมือเปล่าได้ และเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการต่อสู้ระยะประชิด ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ได้บอกว่าที่เธอใช้ดาบในการต่อสู้ก็เพราะไม่มีใครคู่ควรที่เธอจะสามารถใช้หมัดในการต่อสู้ได้ นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งจริง ๆ ที่ทำให้เธอสนุกได้ เธอถึงจะยอมใช้หมัดด้วย Master Swordsman ปรินเซียเนี่ยเป็นนักดาบหญิงที่มีทักษะสูงมากแล้วครับผมและใช้ดาบเป็นหลักในการต่อสู้นะครับ เวทมนต์ เวทพยุหะ หรือเวทกองทัพ พรินเซียใช้คุณสมบัติเวทมนต์นี้เพื่อสร้างและควบคุมกองทัพทหารหมากรุกเวทมนต์ขนาดใหญ่ได้นะครับท่าแรกเกฮิน่าเกม ผู้ใช้เนี่ยจะสามารถสร้างกระดานหมากรุกทรงกลมและชิ้นส่วนต่างๆ ต่อจากนั้น ผู้ใช้จะสามารถเลือกชิ้นส่วนออกจากกระดาน และแปลงร่างเป็นหุ่นที่ใหญ่ขึ้น เพื่อใช้ในการโจมตีศัตรู เมื่อทหารถูกทำลาย สามารถสร้างและส่งทหารชุดใหม่ออกไปได้ Endless Domination ผู้ใช้จะสามารถสร้างกระดานหมากรุกทรงกลมและชิ้นส่วนต่างๆ ต่อจากนั้นผู้ใช้เนี่ยสามารถเลือกชิ้นส่วนจำนวนมากออกจากกระดานและแปลงร่างเป็นเวอร์ชันที่ใหญ่ขึ้น เพื่อใช้ในการต่อสู้ เมื่อทหารถูกทำลายจะสามารถสร้างและส่งทหารชุดใหม่ออกไปได้ Blink Casting ผู้ใช้เนี่ยจะสลับตำแหน่งกับทหารเวทมนต์คนใดคนหนึ่งทันทีทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถหลบการโจมตีและวางตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าได้ เวทมนต์นี้ไม่สามารถใช้ได้หากทหารเวทมนต์ถูกทำลาย อันนี้ก็จะเป็นเวทมนต์สร้างเกราะที่ไม่มีชื่อนะครับ N Empress ผู้ใช้เนี่ยจะรวมทหารเวทมนต์จำนวนนับไม่ถ้วนให้เป็นทหารขนาดใหญ่มหึมาหนึ่งเดียว และรวมตัวเองเข้ากับทหารหุ่น ควบคุมมันราวกับชุดเกราะขนาดยักษ์ อุปกรณ์ของปรินเซียเนี่ยมีแค่กริมัวกับดาบนะครับ เจสเตอร์ การันดอส จักรพรรดิเวทมนต์ลำดับที่ 16 ของอาณาจักรโคเวอร์ รูปร่างเขาเนี่ยมีผมสีไลแลก ผมนุ่มสลวยและดวงตาสีส้มที่ยิ้มเยาะเย้ยตลอดเวลา เครื่องแต่งกายของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยขนสีขาวที่ด้านบน ซึ่งประดับด้วยตรามากมายและรองเท้าสีน้ำตาลหัวแหลม บุคลิกเป็นคนที่ตลกมีทัศนคติที่ไร้สาระและมักจะดูถูกคนอื่นที่เขาคิดว่าอยู่ต่ำกว่าตัวเอง ยังไงก็ตามเขาเนี่ยก็มีทักษะด้านคำนวณและกลยุทธ์ ความสามารถพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่นะครับผมในฐานะอดีตจักรพรรดิเวทมนต์และหนึ่งในอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรโคเวอร์ เจสเตอร์เนี่ยมีพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลเป็นอย่างมากเลยนะครับ Master Swordsman เจสเตอร์มีพรสวรรค์ในด้านการใช้ดาบมาก สามารถปะทะกับยามิได้โดยที่เขายังไม่ได้เอาจริงเลยด้วยซ้ำ เวทมนต์ Barrier Magic หรือเวทป้องกัน เจสเตอร์ใช้คุณสมบัติเวทมนต์นี้เพื่อสร้างสิ่งกีดขวางหรือสร้างอาวุธก็ได้วูดูแชงกิล่าผู้ใช้เนี่ยจะสามารถสร้างสิ่งกีดขวางรูปหกเหลี่ยมจำนวนมากและประกอบเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโดมขนาดใหญ่ แผงกั้นนี้ปิดกั้นทั้งทางเข้าและทางออกจากพื้นที่กักกัน และต้านทานการโจมตีเป็นพิเศษ แต่ก็ยังสามารถใช้เวทมิตินี้เพื่อหลบหนีจากโดมได้นะครับวูดูเลกาเลีย ผู้ใช้จะสามารถสร้างสิ่งกีดขวางเป็นอาวุธ ซึ่งสามารถยิงเป็นกระสุนปืนหรือถือด้วยมือก็ได้ สามารถสร้างอาวุธได้หลากหลาย เช่น ลูกธนู ดาบ ขวาน และตรีศูล และผู้ใช้เนี่ยยังสามารถสร้างอาวุธต่างๆได้หลายชิ้นพร้อมกันด้วย ส่วนท่านี้ก็ไม่มีชื่อนะครับ อุปกรณ์ เจสเตอร์มีแค่กิมัวกับดาบนะครับ เอ็ดเวิร์ด อาวาลาเซ่ จักรพรรดิเวทมนต์ลำดับที่ 20 ของอาณาจักรโคเวอร์ รูปร่าง เอ็ดเวิร์ดเป็นชายสูงอายุที่มีผมสีขาวหนวดและเคราที่ดูคมเข้ม เขาเนี่ยจะสวมชุดสีฟ้าอ่อนพร้อมถุงมือยาวสีขาวและรองเท้าบูทยาว บุคลิก แม้ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะขัดแย้งกับแอสตาและพรรคพวก แต่เขาเนี่ยก็ต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของเขาเอง เขาเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่จริงจังมาก ไม่ค่อยยิ้มด้วยซ้ำ แต่ยังไงก็ตามเขาเนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเมื่อได้สู้กับโนเอลและคนอื่นๆในหน่วยกระทิงดำ เพราะเราจะเห็นได้ว่าเขาเต็มใจให้โอกาสโนเอลและหน่วยกระทิงดำคนอื่นๆในการหลบหนีและใช้ชีวิตระหว่างการต่อสู้โดยเกลียดชังเพียงแค่ขุนนางและอาชญากรเท่านั้น ชีวประวัติก่อนที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะขึ้นเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ลำดับที่ 20 เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นนักบวชในโบสถ์ซึ่งเป็นที่พึ่งพาและบูชาของคนในอาณาจักรโคเวอร์ เขาเนี่ยคิดว่าต้องเปลี่ยนคนที่อ่อนแอนะครับ ความสามารถพลังเวทมนต์อันมหาศาล ในฐานะอดีตจักรพรรดิเวทมนต์และหนึ่งในอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรโคเวอร์ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลเป็นอย่างมากเลยนะครับ Mana Zone เอ็ดเวิร์ดสามารถควบคุมมานาทั้งหมดในพื้นที่รอบตัวเขาเพื่อเพิ่มพลังและระยะของคาถาได้ เวทมนต์ Ice Wave Magic หรือเวทน้ำแข็ง เอ็ดเวิร์ดเนี่ยใช้คุณสมบัติเวทมนต์นี้เพื่อสร้างและควบคุมน้ำแข็งได้ คริสตจักรสิ้นโลก ผู้ใช้จะควบคุมมานาโดยรอบและสร้างโบสถ์ขนาดมหึมาที่ทำจากน้ำแข็งทำให้อุณหภูมิบริเวณใกล้เคียงลดลงถึงศูนย์แน่นอนคาถานี้สามารถแช่แข็งได้แม้กระทั่งลาวาโวเอนมาเทีย และท่านี้ก็ไม่มีชื่อนะครับ ส่วนอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็มีแค่กีมัวนะครับผม มากันที่คนสุดท้ายครับผมสำหรับคอนราดเลโตจักรพรรดิเวทมนต์ลำดับที่ 27 ของอาณาจักรโคเวอร์ รูปร่างคอนราดเนี่ยเป็นชายสูงที่มีผมสีดำยุ่งเหยิง และมีย้อมสีเขียวที่ด้านขวาของศีรษะด้วย บุคลิก เขามีวิสัยทัศน์เดียวกันเกี่ยวกับโลกที่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับแอสตาโลกที่ไม่มีใครถูกมองว่าด้อยกว่าเพียงเพราะเขาไม่มีเวทมนต์ยังไงก็ตาม ด้วยความโศกเศร้าอย่างท่วมท้น และความต้องการที่จะแก้แค้นต่อผู้ที่สังหารผู้อันเป็นที่รักของเขาเนี่ยก็กำลังบั่นทอนคติของเขาเอง เพราะเหตุนี้เขาจึงวางแผนทำลายล้างอาณาจักรโคเวอร์ด้วยความตั้งใจที่จะขังวิญญาณของพลเมืองไว้ในดาบของจักรพรรดิเวทมนต์คนแรกเพื่อชุบชีวิตผู้ที่เขาเห็นว่าคู่ควรในการต่อสู้ เขาเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงระดับความยืดหยุ่นและความมุ่งมั่นที่คล้ายกับแอสตามากเลยทีเดียว ชีวประวัติ ในฐานะรุ่นพี่ของจูเลียสโนวาโคโนคอนราดเลโตเนี่ยได้รับความเคารพรักจากพลเมืองของอาณาจักรโคเวอร์จนกระทั่งจู่ๆเขาเนี่ยก็ก่อกบฏขึ้น 10 ปีก่อนเขาต่อสู้กับจูเลียสเพื่อพยายามใช้ดาบของอดีตจักรพรรดิเวทมนต์คนแรกเพื่อทำลายอาณาจักรโคเวอร์ทั้งหมด แต่ก็ถูกผนึกไว้ด้วยเวทมนต์แห่งเวลาของจูเลียส แต่หลังจากที่เอลฟ์พราที่สังหารจูเลียสผนึกก็ได้หายไปนำไปสู่การกลับมาของคอนราดพร้อมกับการคืนชีพให้กับจักรพรรดิเวทมนต์ทั้ง 3 คนก่อนหน้านี้ ความสามารถในฐานะอดีตจักรพรรดิเวทมนต์และเคยเป็นหนึ่งในอัศวินเวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรโคเวอร์ คอนราดเนี่ยมีพลังเวทมนต์จำนวนมหาศาล Master Swordsman คอนราดเนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีทักษะดาบที่มีทักษะสูง เช่น การสร้างดาบจากเวทมนต์และการปะทะกันอย่างต่อเนื่องกับแอสตาแม้แต่ป้องกันเนี่ยเขาก็ทำได้ เวทมนต์ Key Magic หรือเวทกุญแจ คอนราดใช้คุณสมบัติเวทมนต์นี้เพื่อสร้างกุญแจที่สามารถเปิดและปิดรอยแยกเวทมนต์ได้ เมื่อใช้มันคอนราดจะสามารถเก็บพลังเวทมนต์กรีมัวโบราณ และพลังของเครื่องมือเวทมนต์ไว้ในพื้นที่ด้านหลังประตูรอยแยก และดูเหมือนว่าเวทมนต์ของเขาจะเข้ากันได้ดีกับดาบของจักรพรรดิเวทมนต์คนแรก เจนัสบาพิซึมผู้ใช้เนี่ยจะเรียกกุญแจ ซึ่งจากนั้นจะผูกตัวเองเข้ากับกีมัวของเป้าหมาย ขโมยเวทมนต์ของเป้าหมายรวมถึงคาถาและดูดมานาของเป้าหมาย ในช่วงเวลานี้เป้าหมายที่ถูกขโมยจะถูกป้องกันไม่ให้ใช้คาถา เวทมนต์ที่ขโมยมาสามารถถ่ายทอดผ่านเจนัสอาบิเกลได้ ยิ่งเป้าหมายอ่อนแอเท่าไหร่ก็ยิ่งขโมยเวทมนต์ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น เจนัสอาบิเกลผู้ใช้จะเปิดพื้นที่เวทมนต์ที่สามารถจัดเก็บสิ่งของและเวทมนต์ที่ขโมยมาจากเจนัสปาบิซึมภายในได้ ผู้ใช้สามารถเปิดพื้นที่มหัศจรรย์เหล่านี้ได้อย่างอิสระผ่านประตูซึ่งมีกุญแจเป็นของตัวเอง ส่วนนี้ก็เป็นเวทมนต์คืนชีพที่ไม่มีชื่อนะครับ Doom Gate ผู้ใช้จะต้องสละอายุขัยที่เหลืออยู่ทั้งหมดและใช้เวทมนต์ทั้งหมดที่เก็บไว้ใน Key Magic จากนั้นหลอมรวมกันเป็นการโจมตีขนาดมหึมาเพียงครั้งเดียว ซึ่งจะถูกปลดปล่อยออกมาที่ประตูที่อัญเชิญ คาถานี้แข็งแกร่งมากพอที่จะคุกคามอาณาจักรโคเวอร์ทั้งหมดได้ อุปกรณ์ของคอนราดเนี่ยก็จะมีกีมัวแล้วก็เอสโดเชีย เอสโดเชียดาบวิเศษที่สร้างโดยลูมิแอร์ซินวาโคเวอร์ มันสามารถดูดซับเก็บและปล่อยพลังเวทมนต์ได้ มันเป็นของที่ถูกสืบทอดมาจากจักรพรรดิเวทมนต์ทุกๆคน และมีชิ้นส่วนของวิญญาณและเวทมนต์ของพวกเขาอยู่ในนั้นด้วย และเป็นกุญแจสำคัญสำหรับแผนการของคอนราดที่จะทำลายอาณาจักรโคเวอร์ด้วย Key Magic ของเขา คอนราดเนี่ยสามารถเข้าถึงวิญญาณและเวทมนต์เหล่านี้เพื่อชุบชีวิตบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วได้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้โอ้โห อันที่จริงก็ว่าจะรีบทำคลิปนี้ให้มันเร็วกว่านี้นะครับ แต่พอดีว่าผมก็ยังเรียนอยู่เนาะ ก็โอ้โห มีกิจกรรมอะไรมากมายครับผมก็กว่าจะหาเวลามาทำได้นี่ก็ลำบากอยู่นะไหนจะพวกการบ้านงานนั่นนู่นนี่อีกก็โอ้โห เยอะแยะมากมายนะครับผม แต่ว่าแค่ได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยผมก็มีความสุขแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ